สวีดัสสวัสดีค่ะกลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ วันนี้ซอจะพามาเล่นเกม Mahjongway จากค่ายเพจาหรือ
爸爸唔打，咪就係嚟咗。
พี เอส กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่งช่องที่ซอเล่นก็คือช่อง smb วี
可以看到你的牌了哦。
ไอพีนั่นเองนะคะ ช่องสล็อต My Bet วี ไอ พี นั่นเอง มาวันนี้เราจะมาลง bet เดิมพันกันที่ สามสิบ แล้วก็ตั้งให้เขาหมุน auto กันไปที่ สามสิบ รอบกันไปเลยทีเดียว แล้วก็ตั้งเป็นโหมดสายฟ้าเหมือนเดิมเลยนะคะ ลองมาดูซิว่าวันนี้เทพเจ้ามังกรจะออกมาช่วยกระตุ้นการ respin ไหม
麻将糊了。
ได้มาแล้วนะคะกับการหมุน free spin สิบสอง ครั้งนะเพราะว่าเจอตัวสัญลักษณ์ Y สี่ตัวเหมือนกันนั่นเองนะเราก็จะมีโอกาสที่เราจะได้หมุน free spin นั่นเองนะคะ สิบสอง ครั้ง มาเทพเจ้ามังกรยังไงยังไงโอ้ยกระตุ้นการ respin มาเข้าให้บวกไปที่ หกพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาทไปเลยจ้า มาลุ้นกันต่อนะคะ สิบ ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างกับเกม Mahjongway จากค่ายเกม หรือ พี เอส นั่นเองนะ ใครที่ยังไม่เคยลองเข้ามาเล่นก็เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ ลองกดเข้ามาได้เลยนะ จะมีช่องทางการเข้าเกมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะเนี่ย ยังไง มาเหลืออีกสองครั้งสุดท้ายนะคะ ต้องมาลุ้นกันแหละว่าจะได้ไปที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ มาโอ้โห รวยเลย เก้าพันสิบแปด บาทนะคะ บวกไปสี่นะ มาลุ้นกันเรื่อยๆนะคะสำหรับเกม Mahjongway นะ ซึ่งเป็นเกมที่แบบยอดนิยมมาก ใครที่ไม่รู้จักมาจองนี่โอ้โหนะ คอสล็อตทุกคนนี่ต้องรู้จักนะคะ มาจองเนี่ยโหเทพเจ้ามังกรมากระตุ้นการ respin โอ้โห
麻将糊了。
แม่เจ้าห้าตัวสัญลักษณ์ Y ไป free spin กันไปเลย สิบห้า ครั้งแบบสวยงามเลยทีเดียวนะคะ มาหมุนกันต่ออย่าไปรีรอนะ เอามาอีกแล้วเทพเจ้ามังกรนี่ช่วยฉันเยอะมาก ยังไง บวกเพิ่มไปอีก สี่พันแปดสิบหก บาทนั่นเองนะ รวยจริงๆสำหรับค่ายเกม พี เอส เนี่ย มาบวกกันไปอีกนะ เนาะเนาะ ห้าพันสี่ นะ หมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เงินของเราก็ทุนเราสะสมไปที่ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ไปแล้วจ้า อยากได้สักสองหมื่นสิ ขอหน่อยได้ไหมเทพเจ้ามังกร ช่วยออกมากระตุ้นการ respin ให้หน่อยเลยซออยากได้แบบสองหมื่น up อะไรเงี้ย ได้ไหมทุกคนได้ไหมคิดว่า ได้แหละ ต้องได้ ยังไง เฮ้ย สวยอยู่นะ มาเทพเจ้ามังกรออกมาหน่อย ออกมาหน่อย ยังไง บวกเพิ่มกันไปอีกเท่าไหร่พันสองเออ สวยพันสี่นี่สวยงามมาก ไพ่นกกระจอกของเราปาบเข้าให้ ยังไงล่ะป่ะ บวกไปอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทนะ เออ สองหมื่นสามไปแล้วจ้า เห็นไหม พูดยังไงก็ได้อย่างนั้นจริงๆนะสำหรับค่ายเกมนี้นะ อื้อหือ รางวัลใหญ่สุดปังนะ กับสัญลักษณ์ Y ไปเลย ห้า ตัวนะคะ ก็เรามาลุ้นกันให้ครบทั้งอีก สิบห้า ครั้งนะ โอ้โห ที่พระเจ้ามังกรยังไง โอ้โห บวกเพิ่มมาอีก สองพันยี่สิบห้า บาทนะ รีสปินให้สวยมากจริงๆนะคะ แบบเกมนี้ อืม สองหมื่นสี่ไปแล้วนะ หมุนต่อกันไปเลยเรายาวๆนะคะเนี่ย ยังไงกันต่อ เออ ป้าบ เออ สวย บวกอีกพันสี่ สี่บาทนะ มา อีกหกครั้งสุดท้ายทุกคน ยังไงคะ เออ สวยนะเนี่ย นี่ บวกไปอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เออ สวยงามนะ สองหมื่นสี่ไปแล้วนะตอนนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่าใครที่อยากเล่นก็จิ้มลิงก์ที่ซอฟแปะไว้ให้ใต้โปรไฟล์นี้ได้เลยนะ แล้วก็เข้ามาเล่นกันได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าแตกกันแบบ โอ้โห หนักหน่วงจริงๆนะคะ